ความทุกข์จะดับไปทุกขั้นตอนแห่งการกระทำ นั้นถ้าเราแตะโสดาบันเนี่ยไม่เสื่อมละ เป็นผู้ที่พ้นแล้วจากอบายทุคติวินิบาตนรก สามคติข้างล่าง ปิดไม่ไปแน่นอน นี่เป็นสิ่งที่เราต้อง ต้องมุ่งหวังต้องปรารถนาเลย ไม่ปรารถนาไม่ได้เพราะไม่งั้นเนี่ย ชีวิตเราไม่ถึงร้อยปีตายไปแล้วลงข้างล่างอีก ไม่คุ้ม ลงไปข้างล่างแล้วเนี่ย เวลา ไปใช้ชีวิตข้างล่างเนี่ยหลังจากตายจากสัตว์นรกหรือเดรัจฉาน พระเจ้าพยากรณ์อีกว่ามันเกิดซ้ำสัตว์ที่จุติจากนรกไปแล้ว กลับไปเกิดเป็นมนุษย์ หรือเทวดาเนี่ยมีน้อย เท่าเศษดินปลายเล็บ โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากนรกไปแล้วกลับไปเกิดในนรกมีมากกว่าโดยแท้ สัตว์นรกตายแล้วไปเกิดในนรกซ้ำปริมาณเท่าดินมหาปฐพี สัตว์นรกตายแล้วไปเกิดเป็นเดรัจฉานเท่าดินมหาปฐพี สัตว์นรกตายแล้วไปเกิดเป็นเปรตวิสัยเท่าดินมหาปฐพีที่หลุดมาเป็นมนุษย์และเทวดาแค่เศษดินปลายเล็บ อีกสองคติตรัสเหมือนกันคือเดรัจฉานกับเปรตวิสัย หลักการเดียวกัน